ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม พร้อมด้วยพระเถรานุเถระทุกรูปเลยนะคะจำนวน 5 รูปค่ะ
ที่นี้เจ้าบ่าวเจ้าสาว ถวาย ภัตตาหาร แด่พระคุณเจ้าครับ
วันนี้ เป็นวัน เสาร์ที่ 10 เดือน พฤศจิกายน 2566 อาตมาภาพ รู้สึก ยินดีกับ คุณพ่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งสองฝ่าย ที่ได้มาเจริญพุทธมนต์ในมงคลสมรส ของดร.ปิชชาติ ประทุมพร นางสาวพิพาดากัลยา นางสาวพิภาวดีกัลยาขออภัย ดีใจเกินไป <laughs> ก็ขอชื่นชมกับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองท่าน ที่ได้เห็นความสำเร็จของ ลูกทั้งสองฝ่าย ที่ คุณทั้งสองได้ตัดสินใจเข้าสู่ วันสำคัญในชีวิต เป็นการมอบร่างกายชีวิตให้แก่ กันและกัน เป็นการชีวิต เป็นการเริ่มต้นครอบครัว สร้างหลัก สร้างครอบครัวที่ดี อาตมาภาพขอ มอบความ ธรรมะของพระเจ้าเพื่อเป็นเครื่องยึดจิตเตือนใจด้วยคาถาเศรษฐี สี่ข้อ ข้อหนึ่งคือ อุทานสัมปทา ถึงความเป็นความขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านในการทำงาน ข้อที่สอง อารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยความรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ไม่สุรุ่ยสุร่าย ข้อที่สาม กัลยาณมิตรตา รู้จักคบเพื่อน เพื่อนที่ดีเป็นมิตรไม่คบเพื่อนที่ เสพสุรามีไร เพื่อนแนะนำไปทางที่เสื่อมเสีย ท่านที่สี่ สมานกัตตา รู้จัก ประคองครอบครัวมีน้อยใช้น้อย อาตมาหวังว่า คุณโยมทั้งสองก็จะ ประคองชีวิตคู่ ไปได้ ด้วยหัวใจ เศรษฐียัง สี่ข้อคืออุกาคัสสะ ขอทั้งคู่ผูกพันมั่นในรัก อุปสรรคอย่ายอมแพ้ร่วมแก้ไข มีปัญหาน้อยนิดคิดอภัย ขอจงก้าวต่อไปทั้งสองคน ขอให้รวยล้นฟ้ากว่าเศรษฐี ขอให้มีบุตรได้ดังใจฝัน การงานเจริญก้าวหน้าโดยพร้อมกัน ขอทุกท่านสุขสันต์วันวิวาห์ ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง จงปกปักรักษา คู่บ่าวสาวพร้อมด้วยญาติทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาว ขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาธิการทุกท่านทุกเมื่อเทอญยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติ นโสยถา มิวัจจันโตสัมมาโลโกวินาศตุมาเต วัน ตรายโยสุขีทีกายุโก ภวะ อภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒาปจา ยิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปาลัง ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ครับช่วงถวายภัตตาหาร เช้าที่สงฆ์ที่พระพงศรี สำเร็จเรียบร้อยครับในช่วงนี้
ท่านพระครูท่านเมตตามากๆเลยนะคะ ท่านก็ จะไปประพรมน้ำมนต์นะคะให้กับคู่บ่าวสาวนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าแล้วก็เครือญาติด้วย วันนี้บนสถานที่แห่งนี้นะคะต้อนรับทุกท่านค่ะด้วยความยินดียิ่งเลยในฤกษ์ดีฤกษ์มงคลฤกษ์มหาเศรษฐี อบอุ่นทั้งบรรยากาศด้านนอกและก็อบอุ่นทั้งบรรยากาศด้านในอาคารแห่งนี้เลยนะคะเพราะว่าคู่เป็นที่รักของเพื่อนๆเป็นที่รักของเครือญาตินะคะมาร่วมแสดงความยินดีตั้งแต่พิธีการแรกเลยนั่นก็คือพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะเป็นพิธีเบิกฤกษ์มหาเศรษฐีเบิกฤกษ์แห่งความยินดีนะคะที่ทุกท่านมาร่วมแสดงความยินดีด้วย แล้วก็พิธีการต่างๆนะคะ
โม
ค่ะช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านรับพรค่ะจากพระคุณเจ้าค่ะ
เล นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสก สัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังธรรมจาริสุป กินังกายกัมมังว
วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตเต ปทากิเน
ต่อไปเป็นลำดับทางศาสนา สุดท้ายนะครับ ขอเชิญทุกท่านไหว้พระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ค่ะกราบขอบพระคุณความเมตตาจากพระคุณเจ้าทั้ง5รูปเป็นอย่างสูงค่ะเดี๋ยวเชิญคู่บ่าวสาวนะคะเดี๋ยวไปส่งพระคุณเจ้านะคะที่บริเวณด้านหน้า backdrop ค่ะขออนุญาตนะคะให้ ท่านผู้มีเกียรตินะคะที่เป็นสุภาพบุรุษนะคะท่านคะได้ขอความเมตตาท่านร่วมส่งพระคุณเจ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราร่วมส่งพระคุณเจ้าด้วยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะญาติท่านสุภาพบุรุษนะคะ ท่านที่เป็นสุภาพบุรุษนะคะได้ช่วยกันหน่อยนะคะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาว ส่งคุณเจ้าครับ
หลังจากที่คู่บ่าวสาวนะคะร่วมกันส่งพระคุณเจ้าแล้วนะคะก็เรียนเชิญนะคะเครือญาติเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติค่ะในช่วงนี้บันทึกภาพกับคู่บ่าวสาวนะคะก่อนจะเข้าสู่พิธีการลำดับถัดไปนะคะซึ่ง ค่ะขอเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะขอเพื่อนเจ้าบ่าวค่ะเพื่อนเจ้าบ่าวคะร่วมส่งพระคุณเจ้าด้วยนะคะ เชิญรับในส่วนของปิ่นโตนะคะ แล้วก็สังฆทานค่ะเชิญค่ะเพื่อนเจ้าบ่าวเชิญเลยนะคะ ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเครือญาตินะคะเชิญคุณพ่อคุณแม่บันทึกภาพกับคู่บ่าวสาวได้เลยนะคะช่วงนี้สามารถเก็บภาพได้เลยค่ะและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพิธีกรนะคะจะนำเรียนลำดับแล้วก็ขั้นตอนแล้วก็ซึ่งจะลำดับขั้นตอนรายนามเครือญาตินะคะที่ท่านมีบทบาทสำคัญในพิธีการมหามงคลในวันนี้ด้วยแล้วก็พิธีการนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านพลเอกนุรุตนะคะเกษริค่ะนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะและประธานกลุ่มเพื่อนอุบล 40 ด้วยพร้อมทั้งภรรยาค่ะท่านคุณพี่ลัคนานะคะเกษริค่ะท่านน่ารักมากๆเลยมาให้กำลังใจคู่บ่าวสาวตั้งแต่เช้าในพิธีการแรก
ครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปครับงานนี้ ครับช่วงนี้
ซึ่งวันนี้ได้รับความเมตตาจากท่าน
เป็นช่วงที่ถ่ายรูปเก็บภาพครับ
ท่านจะมาเป็นประธานในทุกๆพิธีการในเริ่มเปิดฤกษ์ฟ้ามหามงคลนะคะในวันนี้ด้วย ช่วงนี้เรียนเชิญเครือญาตินะคะ ได้บันทึกภาพกับคู่บ่าวสาวได้เลยนะคะ เชิญได้เลยค่ะ เก็บภาพแห่งความสุข เก็บภาพแห่งความประทับใจค่ะ แล้วก็สถานที่แห่งนี้ค่ะ ห้องพาริโซออนเดอะเวิลด์บริเวณชั้น 3 นะคะ
ครับสบายดีครับ
เราได้จัดสถานที่เตรียมความพร้อมต้อนรับทุกท่านค่ะ
พอดีมาเจอ น้องนงครับ
จากความใส่ใจ
โอเค
ของคู่บ่าวสาวนะคะ
บันทึกภาพ ครับผมโอเค
แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมข้าวต้มอาหารเช้านะคะ ต้อนรับท่านอยู่ที่บริเวณฝั่งด้านขวามือของพิธีกรค่ะ
ไม่แก่เบาแน่แต่งตัวงามกับ
หรือท่านต้องการกาแฟสดนะคะ จะมีทั้งเมนูร้อนเมนูเย็นค่ะ
แม่จี
เรียนเชิญที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ กาแฟอองชองเตนะคะ จะมีบาริสต้ามืออาชีพเลยทีเดียว ที่ดูแลท่านอยู่ทั้งเมนูร้อนเมนูเย็น แล้วก็มีครัวซองนะคะ อยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งค่ะ
ตอนนี้กำลังมาเตรียมถ่ายรูปกันครับ ครับ โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับช่วงนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ